สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาดนตรีนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองที่เราได้เรียนผ่านไปนะคะ เกี่ยวกับจังหวะดนตรีนะคะ ก็คุณครูก็จะมีงานให้เด็กๆได้ทำก็คือให้เด็กๆเปิดดูในหนังสือหน้าที่สามสิบนะคะ แล้วก็มันจะมีแบบทดสอบด้วยกันทั้งหมดสิบข้อนะคะ ให้เด็กๆทำแบบทดสอบนะคะ ให้เลือกคำตอบที่ถูกนะคะ แล้วก็กากบาททับหน้าคำตอบที่ถูกนะคะ ด้วยกันสิบข้อ แล้วก็นำมาส่งถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปเขียนชื่อด้วยนะคะ ส่งคุณครูค่ะ สำหรับ คาบนี้เราก็ทำแบบฝึกหัดกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ